สวัสดีครับ วันนี้ Volvo V60 นะครับ ติด แร็คจักรยานนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไม่ถอดล้อนะครับ ตัวนี้คือ proride 598 นะครับ รุ่นนี้เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับมี ตัวรัดล้อจักรยานนะครับ ตรงนี้หมุนนะครับ มีตัวสายจักรยานอย่างนี้เลยนะครับ สามารถหมุนนะครับ ถ้าเป็นแฮนด์คาร์บอนนะครับ หมุนแค่ตึงมือนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของเหล็กแบบนี้สามารถหมุนให้ดังแก๊กได้เลยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งจักรยานได้แบบไม่ถอดล้อนะครับ มีสายยัดหน้าสายรัดหน้าหลังนะครับแบบนี้เลย ตัวนี้ เอาจักรยานขึ้นง่ายนะครับ ติดตั้งจักรยานได้นะครับ เดินทางสะดวกนะครับ ตัวนี้ จักรยานไม่สะบัดนะครับ มีสายรัดล้อนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ